อ่อนไปกินเลย อันนี้จอยก็จะตัดกิ่งเขานะเพื่อนๆนะ จอยไม่ให้เขาออกดอกจ้ะ เดี๋ยวมันจะไม่แตก เนาะใครอยากกินนี่เนาะเอาไปให้เขาเนาะ อันเนี้ย ขึ้นช่ายจ้ะ ขึ้นช่ายบ้านเรา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จอยมาสวนจ้ะ ไม่ได้มาประมาณ 4-5 วันเพื่อนๆนะ ก็ ไอ้นี่จ้ะ ผักก็เริ่มออกดอก แล้วก็แบบขาดน้ำจ้ะ เพราะว่าในบ้านอุโมงค์เนาะ บ้านกรีนเฮาส์สีเขียวอะจ้ะ ไอ้สตรอเบอรี่ของจอยมันขาดน้ำเพื่อนๆนะ มันเกือบตาย ถ้าไม่มาก็คงจะตายแล้วล่ะเพื่อนๆเนี่ยมาแล้วก็ต้องเอาน้ำใส่เพราะดินพอเทน้ำลงไปดินมันไม่อมน้ำอ่ะ มันไหลออกไหลออกเลยจ้ะนะ ต้องพยายามเอาใส่ยางจ่อ ให้ดินมันอมน้ำเพื่อนๆ งั้นตายแน่เลย นี่จ้ะ ต้นพริกก็ยังอยู่ดีอยู่จ้ะ ต้นพริกจอยยังจะไม่รดน้ำนะเพื่อนๆนะ จะรดแต่คะน้าหนุนคะน้า แล้วก็ต้นมะเขือเทศพี่แอนดี้ก็โอเคอยู่เดี๋ยวจอยจะย้ายสักกลางๆเดือนเนี้ยนะ จอยจะย้ายไปใส่ใน ไอ้ดินสำหรับปลูกมะเขือเทศจ้ะ เพราะว่าดินของจอยอ่ะในสวนอ่ะ ถ้าปลูกลงดินและสารอาหารมันไม่เพียงพอจ้ะนะ ก็ต้องซื้อดินมาเสริมจ้ะ เพราะว่าทำสวนที่อังกฤษเนี่ยต้องซื้อดินด้วยนะเพื่อนๆนะ เช่าที่เขาซื้อดินลงทุนเยอะนะ จะบอกไว้ก่อน นั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวจอยจะพาดูจ้ะว่าผักเติมโต ขนาดไหนแล้วเนาะ จ้ะมาดูกันเลยจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆนะ ดูโซนนี้ก่อนนะ อันนี้พริกจ้ะ ที่จอยเอามาปลูก นั่นแหละจ้ะนะ ก้าพริกที่ซื้อกำลังแตกจ้ะจอยไม่รดน้ำนะเพื่อน พอเดี๋ยว รดไปอ่ะ คืนนี้มันจะติดลบไง นะ อากาศมันจะ9องศา ติดลบเท่าไหร่จอยยังไม่รู้นะ แต่ว่าจอยยังไม่รดน้ำ จะรดแต่พวกที่ว่า แห้งจริงๆอะจ้ะ นี่ก็คือก้าพริกนี่ก็พริกพันธุ์ที่จอยเคยให้ดูนี่ พริกหยวกสีเขียวอ่อน จอยชอบพันธุ์นี้นะ พันธุ์นี้ก็พริกหยวก สีเขียวแก่จ้ะอันนี้พริกหยวกนะไม่ใช่พริกเขียวบ้านเรานะ ไม่ได้พริกเขียวจินดงจินดานะเพื่อนๆ อันนี้ต้นมะเขือเทศจ้ะพี่แอนดี้ชอบ พวกผักคะน้าก้าผักคะน้า อันนี้คะน้าจ้ะ นี่คะน้าก็เริ่มโตแล้วจ้ะนะ เริ่มโต ในกระถางเนี่ยเริ่มโตแล้วจ้ะ จอยจะรดน้ำคะน้า ขึ้นช่ายที่พี่บีให้มา อันนี้ก็ขึ้นช่ายขนาดจอยเด็ดใบไปแล้วนะเพื่อนๆนะเด็ดยอดไม่ให้เขาออกดอกอะ่ะเริ่มที่จะออกดอกอีกละ อันเนี้ยต้นเนี้ย มันต้นไอ้นี่จ้ะไม่ใช่ต้นกวางตุ้งนะเพื่อนๆ ต้นหัวไชเท้าจ้ะมันไม่ออกมันไม่ได้กินลูกไม่ได้กินหัวมันออกดอกจอยก็เดี๋ยวจอย จะถอนทิ้งจ้ะนะบางทีจะเก็บตรงเนี้ยเอาไป ลวกกินกับน้ำพริกเพื่อนๆอันนี้ต้นหอมจ้ะ บรรดาหอมที่จอยปลูกเห็นไหม ออกดอกแล้วจ้ะ นี่ อันนี้ผักสลัดจ้ะผักสลัดแก้ว นี่ก็เหมือนกันนี่ปลูกไปเห็นไหม ผักสลัดหอมมันนั่นแหละนั่นไม่ใช่ผักสลัดแก้วผักสลัดหอมจ้ะ นี่ก็ ประมาณนี้เพื่อนๆอันเนี้ยดูต้นออกดอกละ ตะไคร้ก็ปลูกมาหลายปีจ้ะ กระถางหนึ่งตายไปแล้วกระถางนี้รอดอยู่จ้ะ โหระพาก็ จะรอดไม่รอดไม่รู้เพราะว่าวันพรุ่งนี้จะหนาวมากจ้ะ นี่ก้าโหระพา นี่จ้ะ อันนี้ก็ถั่วฝักยาวก็ก้าก็ เริ่มโตแล้วจ้ะนะ อันนี้มะเขือที่จอยเพาะเองเนี่ย มีมะเขือ เปาะมะเขือคางกบแล้วก็มะเขือไข่เต่าตอแหลนั่นแหละเพื่อนๆไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนจอยไม่ค่อยชอบเขียนชื่อไงปลูกมาได้กินลูกก็ได้กินจ้ะ อันนี้ดอกไม้เนี่ยซื้อมาปลูกจ้ะนะ เดี๋ยวจอยจะเอาไปบ้านอันนี้รอให้เขาโตสักหน่อยจอยจะเอาไปใส่สวนที่บ้าน กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายก็งามจ้ะ นี่ก็ขาวตอง นี่เห็นไหม มันออกดอกเพื่อนๆเอ้ย มันออกดอกแล้วจอยจะเก็บไปกิน ต้นไอ้นี่แหละหัวไชเท้าด้วยจ้ะ ส่วนเนี่ยก็งอกกลับคืนมาแล้วจ้ะนี่ ใบบัวบกไทยจ้ะนะ กำลัง ไอ้นี่ กำลังแตกจ้ะ นี่ก็พริกออกดอกแล้วเห็นไหมออกดงออกดอกแล้วปล่อยมัน จอยชอบแต่คะน้านี่แหละจ้ะ ดูสะระแหน่จ้ะ สะระแหน่งามเอาจริงๆจ้ะเนี่ย มีแต่ดงสะระแหน่จ้ะ ตอนที่จอยเอามาปลูกอะจอยเอามาแค่แบบก้านเดียวประมาณอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆนะเอามาประมาณก้านขนาดเนี้ย ตอนนี้เขาโตหมดแล้วจ้ะเนี่ย ต้นเชอรี่เนี่ยจอยไม่ได้กินลูกแน่เพื่อนๆลูกร่วงหมดแล้วจ้ะเนี่ยเห็นไหม ดอกร่วงหมดจ้ะปีแรกปลูกไม่ได้กินหรอกเนี่ย ร่วงหมดจ้ะเนี่ย นะก็ต้องรอปีต่อไป สะระแหน่เขาเลื้อยไปทั่วจ้ะ นู่นข้ามไปฝั่งนู้นด้วยจ้ะอันนี้บลูเบอรี่ ออกดอกแล้วจ้ะ นี่ดอกเขานี่ เดี๋ยวจอยก็ต้องหาผ้ามาคลุมจ้ะเดี๋ยวไม่ทันนก นกเยอะ สตรอเบอรี่ ออกดอกแล้วจ้ะนะสตรอเบอรี่พันธุ์แดง อันนี้เพื่อนให้มา กุ้ยช่ายจ้ะในกระถางอะ นี่ก็กุ้ยช่ายจ้ะ ให้มันปลูกอยู่ในแบบนี้จ้ะ อันนี้ก็พวก ต้นหอมจ้ะ ต้นหอม แล้วก็ ข้างบนนั่นก็กระเทียมจ้ะ เห็นไหมเพื่อนๆคะน้า มองเห็นอยู่นะผักในสวนอะ ในกรีนเฮาส์ มาดูในนี้กัน ผักชีก็เริ่มงามแล้วจ้ะนี่ ผักชีจอยผักชีไทยนะนี่ จอยก็ปลูกอย่างนี้แหละเพื่อนๆ ก็จะมีขนงคะน้าด้วยจ้ะ นี่ขนงคะน้า นู่นก็ ขึ้นช่ายจ้ะเอามาปลูก หญ้าก็ขึ้นเร็วเร็ว นั่นก็พวกผักสลัดจ้ะนี่ ผักสลัด หอมจ้ะ นะพวกผักสลัดสีแดง ก็พวก คะน้าจ้ะ สตรอเบอรี่นี่ออกลูกเยอะมากเลยออกดอกออกนั่นเยอะนี่ ดอกทั้งนั้นจ้ะอันนี้พันธุ์สีขาว อันนี้พันธุ์สีแดง ข้างล่างนี่พันธุ์สีแดงเห็นไหม เน่าจ้ะ ไม่ใช่ว่าเขาออกดอกมาจะได้กินทุกอันนะเพื่อนๆนะ บางทีดอกไหนไม่สมบูรณ์มันก็เน่าตายจ้ะนี่ นี่ก็ใช่นี่กระถางเนี้ยมันจนเหี่ยวเลยนะเพื่อนๆเมื่อกี้เนี่ย เห็นไหมเหี่ยวหมดเลยฝั่งเนี้ยเนี่ย มันไม่ได้น้ำไงจอย ไอ้นี่ จอยไม่ได้มา5 วันอะ นี่จ้ะ เป็นอาทิตย์นั่นแหละเพื่อนๆไม่ได้5 วันเป็นอาทิตย์ที่ไม่ได้มาจ้ะ มาดูในนี้ก็สตรอเบอรี่เริ่มออกดอกจ้ะ ผักสลัด เห็นไหมสตรอเบอรี่พันธุ์ขาวจ้ะ ผักสลัด กล้วยก็ไม่ตายนะเพื่อนๆกำลังแทงหน่อจ้ะนี่ เขากำลังแทงหน่อขึ้นมาเขาไม่ตายนะเนี่ยหน่อเขา หลายหน่ออยู่จ้ะนี่ก็หน่อนี่ก็หน่อ นี่ก็หน่อจ้ะเดี๋ยวเขาก็ ไอ้นี่มา แทงหน่อมาจอยไม่สามารถปลูกลงดินได้นะอย่างที่จอยบอกไปทุกคลิปนั่นแหละ ต้นไม้ใหญ่ๆต้องปลูกใส่ในกระถางจ้ะ เช่าที่เขาเนาะไม่ใช่ที่ตัวเองไม่ใช่ที่ส่วนตัวจ้ะ นี่จ้ะพวกผักขนุงคะน้าจ้ะ รอดไม่รอดก็ไม่รู้จ้ะก็ปลูกทิ้งไว้อย่างนี้ รูบาบจ้ะโอ้มีแต่ก้านเบลใหญ่ๆเลยเพื่อนเอ้ย ตัดไปให้ย่าวันนั้นก็ยังเหลืออีกเห็นไหมเนี่ยก้านเขา นี่ อันนี้ก้านไม่สมบูรณ์ ข้างล่างอ่ะ อันเนี้ยสีเนี้ยจะสมบูรณ์จ้ะ นะ อันนี้ก็สตรอเบอรี่พันธุ์ขาวจ้ะ ผลลงเม็ดละ นี่รูบาบจ้ะ นี่ ก้าน กำลังน่ากิน ตกลงมาได้ไม่ต้องรดน้ำ นี่ไง นี่จ้ะ ลูกเยอะเลยจ้ะ กูดเบอรี่เห็นไหมเห็นลูกเขาไหมเนี่ย กำลังออกลูกเลยจ้ะ ดกนะปีนี้ มันดกทุกปีแหละ นี่ ลูกเขาเนี่ย แบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ ก็เยอะพอสมควรนะเพื่อนๆ ถ้ากินคนเดียวก็ไม่หวาดไม่ไหวจ้ะนะขนาดเนี้ยจอยยังแบ่งให้เพื่อนฝูงเลยจ้ะนะ จะตัดไอ้นี่จ้ะจะตัด จะถอน ต้นไอ้นี่ออก แล้วก็ตัดแต่ก้านเข้าไปกินจ้ะ นี่ จะเอาลองไปกินมันก็ต้องกินได้อะเพื่อนๆ มันได้เป็นหัวจ้ะปลูกมาไม่เป็นหัวถอนทิ้งจ้ะ เปลืองเกะกะพื้นที่ แย่งอาหารปุ๋ย ของผักอื่นๆ จะไปลองลวกจิ้มพริกดูเพื่อนนะหัวมันยังกินได้ทำไมต้นมันจะกินไม่ได้ ผักอย่างอื่นเรายังไปเก็บมากินเลย อันนี้แค่ต้นหัวไชเท้าเองเพื่อน ต้นกับกิ่งหัวไชเท้าใบอย่างเงี้ยเอาไปกินจ้ะ ไม่ทิ้งจ้ะ จอยจะเก็บ จอยจะเก็บ ปลูกมาแล้วก็ต้องกินจ้ะดูหัวมันดิเพื่อนๆเอ้ยมันจะได้อะไรมันจะออกดอกแล้วเนี่ยหัวมัน นะเขาไม่ได้ปลูกหน้านี้นะ นี่ ให้มันเหลือแต่ต้นสลัดจ้ะ อะไรก็เอาตรงอ่อนๆไปกินเลย อันนี้จอยก็จะตัดกิ่งเขานะเพื่อนๆนะ จอยไม่ให้เขาออกดอกจ้ะ เดี๋ยวมันจะไม่แตก เนาะใครอยากกินนี่เนาะเอาไปให้เขาเนาะ นี่ อันเนี้ย ขึ้นช่ายจ้ะ ขึ้นช่ายบ้านเรา เอาไปจ้ะเผื่อจะไปใส่ยงใส่ยำที่แรกจอยจะโยนทิ้ง เสียงนก นกมันอยู่ด้านหลัง อันนี้จะใหญ่หน่อยจ้ะ นะ กรอบๆเลยเพื่อนเอ้ย เสียดายมัน เอามันไปขนงขแหนงมันเนี่ย กินไม่ได้ก็ค่อยนั่น จอยจะได้เอากระถางปลูกอย่างอื่นจ้ะนะถอนออก ดูสถานการณ์แล้วหัวเหือไม่ได้กินแน่ นี่จ้ะ ใบมันก็คงกินได้ยังอ่อนอยู่เลย มันก็เหมือนกวางตุ้งเหรอเพื่อนความคิดจอยนะคล้ายกวางตุ้งนั่นแหละ ถอนมันออกหัวไม่มี มีหนอนอีกต่างหาก โอ้กำ เอาออกไปเลยมีนงมีหนอน ดูหัวไชเท้า หัวไชเท้า ปลูกมาตั้งหลายเดือน แก่หมดละ นี่จ้ะ เดี๋ยวถอนทิ้งไปเลย ประมาณนี้จ้ะจะเอากลับบ้าน นี่จ้ะ จะเอากลับบ้านก็ประมาณนี้นะ เอาไปกิน แต่จ้ะจอยก็จะเอากระถางที่ว่าถอนออกแล้วเมื่อกี้เนาะ เอาออกไว้ข้างนอกจ้ะเพราะว่าจอยจะได้เอาก้ามะเขือเปราะจอย มีที่ไว้ในนี้จ้ะ จอยก็จะกลับบ้านแล้วจ้ะเพื่อนๆยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะจ้ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย